สวัสดีค่ะ FC ช่องใบละพันธุ์การ์เด้นทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะค่ะสำหรับ EP นี้นะคะแม่ค้ามาเปิดตัวกันที่ปะการังค่ะปะการังนี่นะคะ อันนี้จะเป็นตัว โชว์นะคะอยู่ในกระถางดินเผาอันนี้น้องได้รับแสงแดด ครึ่งวันนะคะถ้าน้องได้รับแสงแดดทั้งวันนะคะสีน้องจะเข้าแดงกว่านี้อีกนะคะอันนี้ก็คือได้ครึ่งวัน แล้วก็แม่ค้าให้อดน้ำ1อาทิตย์นะคะสีเขาก็เลยเข้าแดงนะคะแต่ถ้าเขาไม่ได้แสงนะคะสีเขาก็จะเป็นสีเขียวหรือว่าสีบลูแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือแสงไม่ค่อยได้นะคะอันนี้เป็นไซส์กระถางที่แม่ค้าจะขายนะคะแม่ค้าให้ที่กระถางละ100เท่าไรดีเอ่ย130 บาทอ่ะ130 บาทนะคะ130 บาทกระถางที่1แล้วก็130 บาทกระถางที่2นะคะอันนี้อ่ะ นี่ มีว่างอยู่2กระถางนะคะ มีว่างอยู่2กระถาง แล้วก็สำหรับคาซูร่าค่ะคาซูร่าอยู่ที่100 บาทนะคะส่วนคาซูร่าตัวนี้แม่ค้ากำลังทำจำนวนนะคะ FC รอก่อนนะคะเพราะว่าได้ต้นแม่เข้ามาแพงมากเลยค่ะแล้วก็สำหรับคาซูร่าตัวนี้นะคะมีไซส์กระถาง100 บาทขายนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปดู แล้วก็มากันที่ต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็นสายป่านดวงใจนะคะสายป่านดวงใจอันนี้แม่ค้าให้ที่100 บาทนะคะสำหรับสายป่านดวงใจนะคะ แล้วก็ต้นไหนอีกต้นนี้นะคะต้นนี้จะเป็น ม้าลายด่างขาวนะคะแม่ค้าให้ที่80 บาทนะคะมีหน่อออกมาแล้วนะคะสำหรับม้าลายด่างขาวนะคะ แล้วก็ ต้นนี้ก็จะเป็นอะโลเวรานะคะอะโลเวราด่างนะคะกระถางละ100 บาทแต่ขออนุญาตถอดส่งนะคะเพราะว่าน้องไปทั้งกระถางไม่ได้ค่ะแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องขนส่งนะคะถ้าใส่กระถางไป อันนี้จะเป็น กุหลาบหิน อันนี้แม่ค้าให้50 บาทนะคะกุหลาบหินตัวนี้ส่วนอันนี้แม่ค้าขายไปที่80 บาทแต่ว่า EP นี้แม่ค้าเปลี่ยนใจให้50 บาทเพราะว่าแม่ค้าตัดเข้าไปแล้วนะคะตัดเข้าไปแล้วให้50 บาทนะคะนาทีทองนะคะสำหรับกุหลาบหิน ตัวนี้นะคะน้องเป็นไม้ที่ชอบแสงนะคะเลี้ยงแดดได้ทั้งวันนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะต้นนี้อยู่ที่80 บาทนะคะสำหรับต้นนี้ แล้วก็ไปที่ต้นอะไรดีเดี๋ยวไปฝั่งนู้นกันค่ะ อ๋อลืมค่ะลืมตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นโอพันเทียใบด่างนะคะนี่นะคะ แม่ค้าให้ที่ 80 บาทนะคะ กระถางที่ 1 แล้วก็กระถางที่ 2 ค่ะ 80 บาทเช่นกันนะคะ ส่วน ตัวนี้เปลี่ยนกระถางแล้วก็คือ ไม่ขายแล้วนะคะ อันนี้เปลี่ยนกระถางแล้ว ขายค่ะ แต่ขอ FC มาหน้าร้าน อันนี้ ขอ FC มาหน้าร้านนะคะ อันนี้ 150 บาท พร้อมกระถางดินเผาขอ FC มาหน้าร้านนะคะ ส่วนไซส์กระถาง 4 นิ้วแบบนี้นะคะ อยู่ที่ 50 บาทค่ะ อันนี้จะเป็นอะโลเวล่าตัวด่างเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวด่างนะคะ แต่ว่าอันนี้แม่ค้าจะให้อยู่ที่ 50 บาทนะคะ ถอดทรงนะคะ ถอดทรง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นคาซูรานี่นะคะ อันนี้กระถางละ 100 บาทนะคะ นี่เลี้ยงง่ายมากเลยนะคะ ส่วนต้นนี้แม่ค้าให้ที่ 80 บาทนะคะ 80 บาทนี่นะคะ ตัวแคะนะคะ แล้วก็ อยู่ไหนอีก อันนี้ให้ 100 บาทนะคะ อันนี้ให้ 100 บาท อันนี้ตัวแคะนะคะ แล้วก็อันนี้ ให้ 150 บาทนะคะ ตัวแคะนะคะ แล้วก็มากันที่ตัวดำนะคะ อันนี้ตัวดำแม่ค้าให้ 50 บาทนะคะ ตัวดำน้องยังไม่น้องอายุใบน้องยังไม่ได้นะคะ ถ้าอายุใบน้องได้น้องจะเข้าสีดำนะคะ นี่นะคะ นี่เดี๋ยวอายุใบได้ก็จะเป็นสีดำนะคะ 50 บาทนะคะ 50 บาท ส่วนต้นนี้ 80 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้ 70 บาทค่ะ อันนี้ 80 บาทนะคะ แล้วก็ส่วนต้นนี้นะคะ ต้นนี้ก็จะเป็น วาสนาบารมีเงินนะคะ วาสนาบารมีเงินอยู่ที่ 250 บาทนะคะ เบามากเลยจะบอกว่าแม่ค้าลืมรดน้ำค่ะ ลดทุกต้นยกเว้นวาสนาบารมีเงิน 250 บาทนะคะ ฟอร์มน้องเปลี่ยนกระถางได้แล้วนะคะ ส่วนในกระถางดินเผานะคะ อันนี้ 350 บาทรับหน้าร้านนะคะ สำหรับวาสนาบารมีเงิน แล้วก็ต้นนี้นะคะ ต้นนี้จะเป็น มิกกี้เมาส์นะคะ มิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์แม่ค้าขออยู่ที่190 บาทนะคะ 190 บาทนะคะสำหรับมิกกี้เมาส์นะคะ 190 บาท ส่วนบิโกเนียติดจองแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นว่านเสน่ห์จันแดงนะคะ ว่านเสน่ห์จันแดง แล้วก็มีลูกเขานะคะ นี่ 80 บาทค่ะ นี่นะคะ80 บาทนะคะ แต่ว่าแม่ค้าไม่ทราบนะคะว่าเป็นแดงอะไรนะคะอันนี้ก็จะเป็นว่านเสน่ห์จันขาวนะคะว่านเสน่ห์จันขาวกระถาง8นิ้วอยู่ที่150 บาทนะคะ แล้วก็ ติดจองนะคะอันนี้ก็ติดจองส่วนพัดบกทองนะคะหรือว่าว่านเสน่ห์จันทองตัวนี้แม่ค้า ได้มาในกระถาง8นิ้วนะคะแม่ค้าขออยู่ที่120 บาทนะคะ120 บาทสำหรับ ว่านเสน่ห์จัน ทองหรือว่าพัดโบกทองนะคะ แล้วก็ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นวาสนาบารมี อ๋อไม่ใช่ค่ะลืม วาสนาราชินีสามสีค่ะอยู่ที่กระถางละ180 บาทนะคะ EP นี้ก็จะได้180 บาทนะคะบาง EP จะได้200นะคะเพราะว่าบาง EP แม่ค้าก็ได้มาราคาแพงนะคะแล้วก็ส่วนต้นนี้ ใบใหญ่นะคะสวยมากเลยแล้วก็น้องกำลังเข้าสีนะคะอันนี้น้องเป็นไม้ตอนะคะน้องเป็นไม้ตอ แม่ค้ายกยอดไปนะคะแล้วก็ได้ ตัวยอดแม่ค้าหาไม่เจอค่ะ แล้วก็ได้มา1หน่อนะคะอันนี้ได้มา1หน่อนี่นะคะ ได้มา1หน่อแม่ค้าขายอยู่ที่600 บาทนะคะ600 บาทแต่ขอค่าจัดส่ง150 บาทนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ส่วนต้นนี้นะคะต้นนี้ก็จะเป็น ออมเพชรนะคะออมเพชรปกติแม่ค้าขายอยู่ ปกติแม่ค้าขายอยู่50 บาทนะคะ80 บาท80 บาทแต่ว่าแม่ค้าตัดยอดเข้าไปแล้วนะคะตัดยอดเข้าไปแล้วก็เลยลดราคาเหลือ50 บาทนะคะเขามีหน่อใหม่ออกมานะคะเขามีหน่อใหม่ออกมา นี่ลดราคาเหลือ50 บาทนะคะเพราะว่าตัดยอดเข้าไปแล้วส่วนภู50 บาทนะคะตัวนี้จะเป็นงาช้าง แล้วก็ตัวนี้นะคะตัวนี้อยู่ที่70 บาทนะคะอันนี้จะเป็นเขากวางมูดนะคะเขากวางมูด แล้วก็ เขากวางมูดแม่ค้ามี2กระถางนะคะอีกกระถางหนึ่งติดจองนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นภูแอปเปิลค่ะภูแอปเปิล50 บาทนะคะภูแอปเปิลตัวนี้จะเป็นภูงาช้างด่างเหลืองนะคะอยู่ที่กระถางละ50 บาทเช่นกันนะคะในไซส์กระถาง5 นิ้วนะคะ ในกระถางก็จะมีต้นข้าวเกิดนะคะเพราะว่าวัสดุปลูกส่วนใหญ่ของแม่ค้าจะผสมแกบดิบไปด้วยนะคะ ภูแอปเปิลนะคะภูแอปเปิลอันนี้แม่ค้าเปลี่ยนกระถางแล้วนะคะเดี๋ยวรอได้ฟอร์มแม่ค้าก็จะขายอีกราคาหนึ่งนะคะสำหรับภูแอปเปิลส่วนอันนี้จะเป็นหน้าวัวใบหัวใจนะคะนี่อันนี้จะเป็นตัวกำมะหยี่นะคะอยู่ที่250 บาทนะคะกระถางที่1กระถางที่2 250 บาทนะคะ สวยมากเลยนะคะสวยมากเลยนี่แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นหูเสือสตรอเบอรี่นะคะ หูเสือสตรอเบอรี่อันนี้ก็ขยายพันธุ์โดยการนำไหลเข้าไปปลูกนะคะ ถ้าเปลี่ยนกระถางนะคะ น้องจะแตกเต็มกระถางเลยนะคะ อันนี้แม่ค้าให้ที่50 บาทนะคะสำหรับหูเสือสตรอเบอรี่นะคะ ส่วน ข้างใน เขาเข้าไป ได้ไหมเนาะนี่ได้แล้ว อันนี้จะเป็น แก้วสารพัดนึกตัวโบราณนะคะ หรือว่าแก้วหน้าม้านะคะ ตัวนี้ อันนี้แม่ค้าให้ที่50 บาทนะคะ อันนี้เป็นต้นลูกนะคะ แล้วก็ต้นนี้จะเป็นต้นพี่เขานะคะ ส่วนต้นแม่แม่ค้าขายไปแล้วค่ะ จริงๆน้องจะใหญ่กว่านี้อีกนะคะ เดี๋ยวรอดูฟอร์มตอนโตนะคะ ค่ะแล้วก็มากันที่ ว่านกวกพระพรหมว่านกวกพระพรหมนะคะ อันนี้ว่านกวกพระพรหมป่าด่าง แม่ค้าให้ที่เท่าไรดี EP ที่แล้วแม่ค้าให้80 บาทนะคะ แต่ว่า EP นี้แม่ค้าให้50 บาท เพราะว่าแม่ค้าแยกลูกเข้ามานะคะ ให้50 บาทนะคะให้50 บาท มีว่าง2กระถางนะคะ แล้วก็ โชคเก้าชั้นนะคะ โชคเก้าชั้นก็ขอ FC มาหน้าร้านนะคะ เพราะว่าน้องอยู่ไซส์กระถางใหญ่มากเลยค่ะ อยู่ไซส์กระถาง17 นิ้วนะคะ อันนี้ก็คือสวยมากเลยนะคะ ตอนแรกน้องไม่ด่างนะคะ น้องติดด่างมานิดเดียวนะคะ ยิ่งเลี้ยงยิ่งโตยิ่งด่างนะคะ สวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็ขอ FC มาหน้าร้านนะคะ เพราะว่าแม่ค้าใส่ไซส์กระถาง17 นิ้วนะคะ ส่วนบีโกเนียติดจองนะคะเดี๋ยวไปส่งลูกค้าก่อนแล้วเหลืออันไหนแม่ค้าจะเอามาไลฟ์นะคะ พรมค่ะ อันนี้แม่ค้ายังให้อยู่ที่50 บาทนะคะ แต่ว่าแม่ค้าเปลี่ยนไซส์กระถางแล้วนะคะ อยู่ในกระถาง8 นิ้วนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นร่มญี่ปุ่นนะคะ แม่ค้าแยกลูกเข้ามานะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าติดดีหรือยัง ให้50 บาทนะคะร่มญี่ปุ่นค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็น โชคเก้าชั้นนะคะ ตัวนี้น้องจะเข้าสีส้มพีชนะคะ สีจะไม่แจ่มเหมือนสีชมพูนะคะ แล้วก็จะไม่แจ่มเหมือนสีม่วงนะคะ น้องจะเข้าสีส้มพีชนะคะ เวลาน้องได้แสงที่เหมาะสมนะคะ อันนี้ก็คือยังไม่เข้าสีนะคะแม่ค้าให้50 บาทค่ะ เหลือต้นไหน อันนี้จะเป็นม่วงกำมะหยี่นะคะ ม่วงกำมะหยี่ หลังใบจะเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นขนเป็นกำมะหยี่นะคะ แต่น้องไม่คันนะคะ แม่ค้าให้ที่50 บาทนะคะสำหรับม่วงกำมะหยี่ แล้วก็ส่วนนาคบริพัตรนะคะ ติดจองไป1กระถางนะคะ ก็เหลือว่าง1กระถางนะคะ อยู่ที่150 บาทนะคะ ส่วน ต้นนี้นะคะ ติดจองไปหมดแล้วนะคะ เหลือว่างอยู่1กระถาง แต่ว่าแม่ค้าเปลี่ยนไซส์กระถางแล้วนะคะ เดี๋ยวรอน้องโตอีกสักนิดนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะมาไลฟ์นะคะ อันนี้ดอกเริ่มมาแล้วนะคะ ดอกเริ่มมาแล้ว ดอกก็ด่างนะคะ ดอกก็ด่าง แล้วก็ มีกลิ่นหอมด้วยนะคะสำหรับ พุดซ้อนดอกหอมนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะอ่ะ กุหลาบหินไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือน้องจะโตได้กว่านี้อีกนะคะ แล้วก็น้องถ้าน้องได้แสงถ้าน้องได้แสงนะคะ สีน้องก็จะเข้าออก ชมพูชมพูนะคะ แดงแดงชมพูนะคะ อยู่ไซส์กระถาง8นิ้วแม่ค้าให้ที่กระถางละ100บาทนะคะ กระถางที่1กระถางที่2ก็100บาทนะคะ แล้วก็สำหรับอันนี้ มะนาวขน มะนาวขนนะคะ หรือว่าเบบี้อาย ดอกสีเหลือง อันนี้อยู่ที่100บาทนะคะ ส่วน อันนี้อยู่ที่50บาทนะคะ แล้วก็อันนี้ก็อยู่ที่50บาทนะคะ อันนี้จะได้ไป3แบบเลยนะคะ นี่50บาท ส่วนลิ้นมังกรแคะ เดี๋ยว ลิ้นมังกรแคะหรือว่าอะไรเนาะ พี่ อะไรเฮ้ยลิ้นมังกรแคะเลยเนาะ หรือว่าบอนเซลเนาะใช่ไหม เออ <laughs> FC ลิ้นมังกรแคะหรือว่างาช้างบอนเซลแคะนะคะ นี่ อันนี้แม่ค้าให้50บาท ส่วนอันนี้จะเป็นเศรษฐีพันล้าน น้องอยู่ในกระถาง8นิ้ว แล้ว ไซส์กระถาง8นิ้วก้นตื้นนะคะ เพราะว่าแม่ค้าจะทำแขวนนะคะ แม่ค้าก็เลยใส่8นิ้วก้นตื้นนะคะ แม่ค้าให้ที่กระถางละ80บาทนะคะ อันนี้ก็ขยายพันธุ์นี่นะคะ ลูกเขามีลูกออกมา ก็เอาลูกเขาไป ชำได้เลยนะคะ นี่มีลูกติดมาแล้วนะคะ อยู่ที่80บาท ส่วนไฮเดรนเยีย ไฮเดรนเยีย รู้สึกว่าใบจะไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าเก็บไว้ก่อน แล้วก็ อันไหนอีกอันนี้จะเป็น Baby Love Baby Love นะคะ ตัวนี้จะเป็นดอกสีบานเย็นนะคะ แม่ค้าให้ที่50บาทนะคะ แล้วก็ม่วงเจริญค่ะม่วงเจริญม่วงเจริญดอกกำลังมานะคะดอกกำลังมาตัวนี้น้องเป็นไม้ชอบแสงแดดทั้งวันนะคะน้องเป็นไม้ที่ชอบแสงแดดทั้งวันแล้วก็เป็นไม้ที่ชอบน้ำนะคะชอบน้ำชอบแดดนะคะ นี่ ฟอร์มนี้นะคะดอกกำลังมานะคะ FC ดอกกำลังมาเต็มเลยค่ะ ดอกเล็กๆกำลังมานะคะไซส์กระถาง11นิ้วนะคะไซส์กระถาง11นิ้วแม่ค้าขออยู่ที่กระถางละ250บาทนะคะขออยู่ที่กระถางละ250บาทนะคะสำหรับม่วงเจริญนะคะแล้วก็ นี่ อันนี้นะคะจะเป็นคาซูล่าไซส์กระถาง3นิ้วนะคะแม่ค้าขอ50บาทนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็น อันนี้ก็จะเป็นเพชรสายลุงนะคะอันนี้ก็เป็นไม้ที่ชอบแสงนะคะชอบแสงเขาสามารถอดน้ำได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ อันนี้ก็ยิ่งได้แสงแล้วก็ อดน้ำนะคะก็สีเขาจะเข้าชมพูกว่านี้อีกนะคะแม่ค้าให้50บาทนะคะกระถาง5นิ้วนะคะกระถาง5นิ้วให้50บาทนะคะส่วนโป๊ยเซียนค่ะโป๊ยเซียนกระถางละ100บาทนะคะสำหรับโป๊ยเซียนแคะดอกเล็กนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ต้นมหาเฮงนะคะอันนี้มหาเฮง แม่ค้าไม่มีตัวอย่างลูกเขาให้ดูนะคะแต่ว่าเขากำลังออกดอกนะคะจริงๆแม่ค้าว่าจะเปลี่ยนกระถางก็เลยไม่ได้เปลี่ยนนะคะเพราะว่าเหลือแค่2ถุงเองนะคะเดี๋ยว ถ้า EP นี้ไม่ออกจะเปลี่ยนกระถาง1กระถางแล้วก็จะเก็บไว้ไลฟ์อีก1ถุงนะคะแม่ค้าให้ถุงละ100บาทนะคะสำหรับมหาเฮงนะคะส่วนไซส์กระถางนี้นะคะสำหรับเพชรสายลุงนะคะขออยู่ที่150บาทนะคะนี่ไซส์นี้นะคะ น้องเป็นไม้ปลูกคลุมดินได้นะคะแล้วก็สำหรับอันนี้แม่ค้าขออยู่ที่180บาทนะคะอันนี้ก็จะเป็นหม้อข้าวหม้อแกงลิงนะคะ ส่วน ฤาษีผสมนะคะฤาษีผสมไซส์กระถาง11นิ้วนะคะไซส์กระถาง11นิ้วแม่ค้าขออยู่ที่กระถางละ100บาทนะคะส่วนไซส์กระถาง5นิ้วนะคะแม่ค้าขายอยู่กระถางละ50บาทนะคะ นี่นะคะ50บาทแต่ว่าแม่ค้าทำเป็นถุงแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะขายถุงละ35บาทนะคะแต่ว่าน้องยังไม่โตนะคะรากยังไม่ติดยังไม่โตนะคะก็เลยขายกระถางไซส์นี้ไปก่อนนะคะอยู่ที่50บาทนะคะ ส่วนไซส์กระถาง 11 นิ้วอยู่ที่กระถางละ 100 บาทนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ไหมอินโดตัวนี้นะคะ FC รอก่อนนะคะ เพราะว่าติดจองเยอะมากเลยค่ะ แม่ค้ากำลังทำจำนวนให้นะคะ เพราะว่าแม่ค้าได้ต้นพันธุ์มาแค่ต้นเดียวนะคะ แล้วก็ราคาค่อนข้างสูง ก็เลยต้องรอก่อนนะคะ ส่วนอันนี้ก็ แม่ค้าทำไว้ไซส์กระถาง 11 นิ้วนะคะ เดี๋ยวรอน้องแข็งแรงก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะเอาออกมาไว้นะคะ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นตัวใบเล็กนะคะ อันนี้ก็เวลาน้องเข้าสีนะคะ สวยมากเลยนะคะ ส่วนใหญ่ตรงนี้จะเป็นไซส์ 11 นิ้วนะคะ ไซส์ 11 นิ้ว อันนี้ก็ไซส์เล็กนะคะ รู้สึกว่าแม่ค้าจะขายหน้าร้านออกไปหมดแล้วนะคะ เหลือแต่ต้นแม่ต้นโชนะคะ อันนี้แม่ค้าปลูกในเข่งนะคะ สวยมากเลย ถ้าน้องได้แสงนะคะ สีของน้องก็จะเป็นสีแบบนี้นะคะ แม่ค้าไม่คิดว่าหน้าร้อนเขาจะห่อนะคะ เข้าใจแต่เขาเข้าใจว่าเขาจะห่อหน้าหนาวนะคะ แต่ที่ไหนได้เขาห่อหน้าร้อน หน้าร้อนเขาก็ห่อนะคะ จะเป็นกระหล่ำม่วงห่อ อันนี้จริงๆ FC มาขอซื้อหน้าร้านหลายคนแล้วค่ะ แต่ว่าแม่ค้าไม่ขายนะคะ แล้วก็ต้นนี้ก็จะเป็นกระดุมใบเงินนะคะ กระดุมใบเงิน จริงๆใบเขาจะเงินกว่านี้อีกนะคะ แต่แม่ค้ารดน้ำค่ะรดน้ำเขาใบเขาก็เลยออก เงินเขาก็ยังไม่เข้านะคะ จริงๆน้องจะเป็นใบเงินแบบนี้นะคะ กระดุมใบเงินแม่ค้าให้ที่ต้นละ 150 บาทนะคะสำหรับกระดุมใบเงินนะคะ อันนี้น้องเป็นไม้จัดสวน กลางแจ้งนะคะ ค่ะแล้วก็สำหรับต้นนี้นะคะ อันนี้น้องก็เป็นไม้มงคลนะคะ อันนี้ก็สามารถเลี้ยงในน้ำได้นะคะ หรือว่าเลี้ยงในกาบมะพร้าวสับได้นะคะ ใส่แจกันสวยๆหรือใส่แก้วใสน่ารักน่ารักนะคะ อยู่ที่อันนี้อยู่ที่คู่ละ 150 บาทนะคะ ส่วนอันนี้อยู่ที่คู่ละ 100 บาทนะคะ แล้วก็สำหรับอันนี้นะคะ อันนี้อยู่ที่ กระถางละ200 บาทนะคะ ส่วนอันนี้อยู่ที่250 บาทนะคะ250 บาทนะคะสำหรับ ต้นสูงนะคะหยกนำโชคค่ะหยกนำโชคไซส์กระถาง 6 นิ้วนะคะ อยู่ที่กระถางละ180 บาทนะคะ180 บาท สวยมากเลยค่ะ นี่นะคะ